إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد พี่น้องผู้มาร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกๆท่าน อัลฮัมดุลิลละห์เราได้ เสร็จสิ้นในภารกิจสำคัญวันนี้ ที่เป็นอิบาดะห์ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการละหมาด อีดหรือการละหมาดอีดินอัฎฮา ซึ่งว่าในวันนี้ สิ่งที่เป็นจุดเด่นนอกจากการละหมาดแล้วก็คือการเชือดสัตว์พลีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่าอุฎฮิยะห์หรือว่ากุรบาน จึงเรียกวันดังกล่าวอีดินอัฎฮาว่าเป็นเยามุนนะฮร เป็นวันแห่งการเชือดพลีเชือดสัตว์ แสดงถึงความโดดเด่นเอกลักษณ์เฉพาะว่า ถ้าเป็นอีดใหญ่อีดินอัฎฮานี่ก็จะมีการเชือดสัตว์ และสิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือการซิกรุลลอฮ์ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในชีวิตของผู้ศรัทธาอยู่ตลอดอยู่แล้ว หากเราสังเกตและเราได้ร่ำเรียนในฟัรดูอีน เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของการเรียนการสอนหรือเป็นภาคฤดูร้อนที่เด็กๆได้ ไปเข้าอบรมเนี่ยก็จะมีการสอนดุอา ในวันหนึ่งๆถ้าเรานำดุอามาใช้แบบละเอียดนี่ก็หลายสิบดุอาในวันหนึ่ง ตั้งแต่ตื่นนอนมาจนกระทั่งเรากลับเข้าไปสู่การนอนอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นว่ามีดุอา จำนวนมากนะครับที่เราได้ใช้ในชีวิตของเรา ดุอาตื่นนอนก่อนเข้าห้องน้ำออกจากห้องน้ำ ยังไม่พูดถึงรายละเอียดในเรื่องของการตื่นนอนว่าสุนนะของนบี มีการทำอย่างไรบ้าง นะครับก่อนรับประทานอาหารหลังรับประทานอาหารออกจากบ้านขึ้นยานพาหนะ อัซการยามเช้ายามเย็น นะครับแล้วเราก็จะมีดุอาในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็เข้ามาสู่บ้านของเราเราก็มีก็เรามีสวมเสื้อผ้ามี ก่อนจะสวมเสื้อผ้าบิสมิลลาห์ด้วยนามของอัลลอฮ์ นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะนอนก็จะมีดุอาก่อนที่เราจะนอน ฉะนั้นในชีวิตของเราเนี่ยที่มีการกล่าวดุอานี้นี่แหละคือการซิกรุลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ เพราะการขอดุอานั้นเป็นการวิงวอนเป็นการสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นการที่ทำให้เราเตือนให้เราว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ต้องมีการขอความช่วยเหลือความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา หลังละหมาดฟัรดูห้าเวลาก็มีซิกรุลลอฮ์ นะครับพอละหมาดเสร็จกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์3ครั้งอัลลอฮุมะอันตัสสลามวะมินกัสสลามตะบารักตะยาซันจาลาลอิกรอม และก็อื่นจากนี้อีกที่เราซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเราอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสำคัญ ช่วง10วันแรกของดุลฮิจญะห์ ถ้าพูดถึงวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของ10วันแรกดุลฮิจญะห์เพราะเป็นวันที่10ดุลฮิจญะห์ นั่นหมายความว่า10วันแรกที่มีความประเสริฐกำลังจะจากเราไป แต่ก็ยังมีอีก3วันหลังจาก10วันแรกก็คือวันที่11 12 13ดุลฮิจญะห์ ที่เรียกว่าอายามุตตัชรีก อายามแปลว่าวันต่างๆตัชรีกก็คืออัชชรกุคือตะวันออกตัชรีกก็คืออัชชรกุชูรุก็คือดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์ ตัชรีกก็คือวันตากเนื้อ เนื่องจากว่าคนในยุคก่อนเนี่ยพอเวลามีการเชือดอุฎฮิยะห์หรือกุรบาน การที่จะรักษาเนื้อไว้ให้ได้อยู่นานการถนอมอาหารอันหนึ่งก็คือการเอาเนื้อเนี่ยตากแดด ซึ่งที่จะช่วยให้ได้อยู่นานกว่านี้ก็คือมีการใส่เกลือ ยามุตตัชรีกก็คือวันต่างๆที่มีการตัชรีกหมายถึงมีการตากเนื้อที่เวลาเราบอกว่าวันตากเนื้อนี่แหละครับ ก็คือเป็นการถนอมรักษาเนื้อไว้เนื่องจากคนในยุคก่อนไม่ได้มีตู้เย็นไม่ได้มีการสามารถที่จะเก็บหรือมีการแช่มีการฟีดได้เหมือนในปัจจุบัน ฉะนั้นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังมีอยู่ต่อเนื่อง และแน่นอนครับการที่เรารำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย ก็จะไม่ทำให้เรานั้นนะละเมิดหลักการของอัลลอฮฺ เราสนุกสนานในวันอีดในช่วงเช้าที่ผ่านมามีการกินมีการดื่มเด็กๆเยาวชนหรือผู้ใหญ่บางท่านก็ร่วมกิจกรรม แต่เราจะไม่ทำกิจกรรมหรือสนุกสนานจนเกินขอบเขตที่ศาสนาได้วางกรอบเอาไว้ เราก็สนุกสนานให้อยู่ในกรอบของศาสนา ไม่ใช่ว่าอิสลามมีแต่ความเข้มงวดไปทุกอย่างทำอะไรขยับอะไรก็ไม่ได้เลยไม่ได้เป็นอย่างนั้น แน่นอนครับอิสลามมีความเข้มงวดมีบทบัญญัติมีหลักการ แต่เมื่อถึงเวลาช่วงไหนที่จะปล่อยวางบ้างหมายถึงว่ามีการผ่อนปลนบ้างแต่ยังให้อยู่ในกรอบของศาสนาก็จะมีการผ่อนปลนในบางสิ่งบางอย่างในบางครั้งบางคราว แต่โดยพื้นฐานแล้วผู้ศรัทธาก็จะมีความเข้มงวด ในการใช้ชีวิตของเขาให้อยู่ในกรอบของศาสนา เพราะเราไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ตลอดไป และไม่ได้อยู่แล้วก็จบกัน แต่เราแน่นอนครับเราไม่ได้อยู่ตลอดไปนี่คือหนึ่ง และเมื่อเราไม่ได้อยู่ตลอดไปก็คือมีระยะเวลาที่มาอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย60-70 ปีบางคนก็อาจจะน้อยกว่านี้ และเราก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราบอกว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺและเราต้องกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลามันเป็นการย้ำเตือนเมื่อมีการเสียชีวิตมีการสูญเสีย ไม่ใช่มีการตายอย่างเดียวนะครับที่จะกล่าวประโยคดังกล่าว แต่หากว่ามีการสูญเสียก็กล่าวประโยคนี้เหมือนกันว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเป็นการย้ำเตือนอยู่ตลอดว่าไอ้สิ่งที่เรามีอยู่มันไม่ใช่ของเรานะ ผู้ที่เป็นกรรมสิทธิ์ครอบครองที่แท้จริงคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนาลิลลาห์ตัวของเราเนี่ยเราเป็นของอัลลอฮฺ เป็นการชี้เห็นว่าเราไม่มีอำนาจนะไม่มีความสามารถและไม่สามารถตะกับบรหรือหยิ่งยโสได้ว่านี่ตัวของฉันชีวิตของฉันทรัพย์สินของฉันมันเป็นของอัลลอฮ์ทั้งหมด อัลลอฮ์ให้เรามาดูแลเพียงชั่วครู่ชั่วยามชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการจากกันไป เราอาจจะจากทรัพย์สมบัติที่เรามีตำแหน่งที่เรามีเราอาจจะไปก่อนครับบ้านรถทรัพย์สินที่เรามีเราอาจจะเสียชีวิตไปก่อน หรือบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เสียชีวิตแต่สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยอาจจะจากเราไปก่อนบ้านไฟไหม้น้ำท่วมเรือกสวนไร่นาเสียหายบางทีมันก็ไปก่อนเราแล้วถูกทดสอบเสียหายไฟไหม้บ้างน้ำท่วมบ้างแผ่นดินไหวบ้าง ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อะไรครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่เราจะต้องกลับมาใคร่ครวญและกลับมาตระหนักว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ และเราจะต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดนี่คือหลักโดยพื้นฐานอยู่แล้ว โดยเฉพาะในช่วง วันเนี้ย3 วันหลังจากวันอีด บางทีเราอาจจะสนุกสนานแล้ว เมื่อวานถือศีลอดในวันอาราฟะห์วันที่9ดุลฮิญญะห์วันนี้เป็นวันอีด บางทีเราก็อาจจะสนุกสนานจบแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรต่อ ยังมีสิ่งที่ให้เราทำหมายถึงให้เน้นให้เราปฏิบัติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานว่าจงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่ถูกนับไว้ วัซกุรุลลอฮะฟีอัยยามินมะดูดาต วัซกุรุลลอฮะจงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีอัยยามินในวันต่างๆมะดูดาตที่ถูกนับไว้ อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมาซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี รวมถึงนักวิชาการส่วนใหญ่บอกว่าอัยยามุนมะดูดาตวันต่างๆที่ถูกนับหมายถึงอัยยามุตตัชรีก หมายถึงวันตัชรีกก็คือวันที่11 12 13ดุลฮิญญะห์หลังจากวันอีดอีก3วัน ฉะนั้นจงรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาในวันที่ถูกนับไว้หมายถึงให้รำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลา ในวันอัยยามุตตัชรีกเนี่ย ก็คือหลังจากวันอีดอีก3วันคือ10 11 12 13ดุลฮิญญะห์ ซึ่งการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีหลายรูปแบบนะ ในอายามุตตัชรีกจริงๆก็อาจจะมีมาก่อนหน้านี้แล้ว อย่างเช่นที่เราบอกว่ามีการตักบีรแบบมุตลักแบบมุกอยยัด แบบมุตลักนี่ก็คือตั้งแต่เข้าซุลฮิจญะห์มาจนกระทั่ง อัสรีหรือช่วงท้ายของวันที่13ซุลฮิจญะห์ ตักบีรแบบมุตลักนี่แบบเปิดกว้างนี่ก็คือตั้งแต่เข้าซุลฮิจญะห์ จนกระทั่งถึงวันที่13ช่วงท้ายของวันที่13ซุลฮิจญะห์ ก็คือ13วัน หมายถึงว่าเราตักบีรเราอยู่ที่มัสยิดอยู่ที่บ้านตลาดที่ทำงานเนี่ยกล่าวให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด กล่าวได้เรื่อยๆสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง แบบมุกอยยัดมีจำกัดหน่อยหมายถึงว่ามุตลักเปิดกว้างนี่ทำตลอด แต่ถ้าว่าบีบมาหรือแคบมาหน่อยก็คือเริ่มหลังซุโบฮ์ ในวันอาราฟะห์ก็คือวันที่9ซุลฮิจญะห์ แล้วก็ไปจบ หลังละหมาดอัสรีในวันที่13ซุลฮิจญะห์ เริ่มละอันนี้หมายถึงว่าแบบมุกอยยัดแบบจำกัดก็คือหลังละหมาดฟัรดู5เวลา เริ่มตั้งแต่ซุโบฮ์ในวันอาราฟะห์ก็คือเมื่อวาน ซุโบฮ์ซูรีอัสรีมักริบอิชาที่เป็นละหมาดฟัรดูเนี่ยก็มีการตักบีร นะครับตั้งแต่ซุโบฮ์ของวันอาราฟะห์ ไปจบในวันในอัสรีของวันที่13ซุลฮิจญะห์ รวมแล้วก็คือ23เวลา รวมแล้วก็คือ23เวลาวันที่9 10 11 12อันนี้4วันและวันละ5เวลา และวันที่13ก็คือซุโบฮ์ ซูรีอัสรีไปจบที่อัสรีก็บวกอีก3เวลาก็เป็นทั้งหมด23เวลาหลังละหมาดฟัรดู นี่คือแบบละเอียดแบบเจาะจงมาอีก นี่คือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แบบเจาะจงแบบเปิดกว้าง การรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงวันต่างๆเหล่านี้ก็คือการเชือดสัตว์ เชือดสัตว์เนี่ยขณะเราจะเชือดสัตว์เนี่ยก่อนที่เราจะลงมีดนี่เราจะกล่าวว่าบิสมิลลาห์อัลลอฮุอักบัร ด้วยนามของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ก็เป็นการระลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน เพราะการเชือดสัตว์หรืออุฎฮิยะห์นั้นก็จะเชือดหลังละหมาดอีดแล้ว และสามารถเชือดได้ไปจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของอายามุตตัชรีกนะครับก็คืออีก3วันหลังจากวันอีด พูดง่ายๆว่าก็คือทั้งหมด4วันวันอีดและอีก3วันหลังจากวันอีด ก็เชือด3ยังเป็นช่วงเวลาที่เชือดกุรบานได้หรืออุฎฮิยะห์ได้ และควรที่จะ ให้การเชือดนี้อยู่ในช่วงเวลากลางวัน ควรที่จะให้การเชือดเนี่ยอยู่ในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งในบางทัศนะนี่ก็จะถือว่าไปเชือดกลางคืนเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม จะอยู่ในระดับมักโรหรืออาจจะมากกว่านี้ หมายความว่าไงครับหมายความว่า เนื่องจากว่าการเชือดเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นเครื่องหมายที่โดดเด่นของวันอีดิลอัฎฮา ถ้าเราไปเชือดในเวลากลางคืนเนี่ยมันก็จะไม่เป็นที่ทราบไม่เด่นชัดนักเพราะมันอยู่ในเวลากลางคืนกลางคืนมันจะไม่ค่อยได้เห็นอะไร นี่อิสลามต้องการ ให้ได้มีการแสดงออกให้ได้เห็นให้ผู้คนได้เห็นให้มุสลิมได้เห็นให้เด็กๆได้เห็นเยาวชนได้เห็นว่า อิสลามเนี่ยพอเราถึงช่วงตรงนี้เนี่ยเขามีช่วงเวลาที่จะทำอิบาดะห์นะ ให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยได้เห็นเลยแต่ถ้ามันไปอยู่เวลากลางคืนเนี่ยมันอาจจะปกปิดหรือไม่ค่อยได้เห็น เขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาที่ไปปกปิดใครแต่พอเราไปทำกลางคืนมันก็จะไม่ปรากฏชัดเหมือนกับเวลากลางวัน ฉะนั้นอุลามะจึงบอกว่าเชือดควรที่จะให้อยู่ในช่วงเวลากลางวันแม้ว่าเชือดกลางคืนก็ถือว่าใช้ได้ แต่อาจจะเป็นการเชือดที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่เนื่องจากมันไม่ปรากฏหรือเด่นชัดในเรื่องของการเชือดอันนี้ นี่ก็คืออะไรเป็นการระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันการกินการดื่มก่อนกินเราจะกล่าวว่าบิสมิลลาห์กินแล้วเราก็สรรเสริญอัลลอฮ์ ก็คือกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเนี่ยช่วงเวลาดังกล่าวพวกเนี่ยอยู่ในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้นเลย เราใช้ชีวิตของเราโดยภาพรวมเราก็รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาเราอยู่อายามุตตัชรีกเราก็รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาก่อนกินเราก็บิสมิลลาห์หลังกินเราก็อัลฮัมดุลิลลาห์ เราละหมาดฟัรดูเสร็จแล้วมีการตักบีรให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ตะอาลา นี่คืออะไรคือการใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่มันมีความพิเศษอันนี้ เพราะถ้าหากว่าจบวันที่13ซุลฮิจญะห์ไปแล้ว เข้ามักริบก็แสดงว่าเข้าวันที่14ของซุลฮิจญะห์ ก็จะไม่ได้มีความพิเศษแบบ10วันแรกหรือ13 14วันแรกหรือ ที่เราว่าจบตรงอายามุตตัชริก พอเราเข้าวันที่14แล้วเนี่ยไอความพิเศษที่เราบอกทำนู่นทำนี่เนี่ย หลายๆอันนี่ก็จะอะไรครับจะไม่ได้มีให้ปฏิบัติเหมือนที่เราปฏิบัติใน10วันแรกหรือ10กว่าวันที่เป็นในช่วงของเดือนซุลฮิจญะห์อย่างที่ได้บอกไป ฉะนั้นเมื่อเราได้อยู่ในช่วงเวลาที่มีความพิเศษอันเนี้ย ให้เราได้ ฉวยโอกาสตรงนี้หรือใช้เวลาตรงเนี้ย ให้คุ้มค่า วันนี้วันที่10 11 12 13เหลือเวลาอีก 3-4 วัน ให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก ให้เนียมัตที่อัลลอฮ์ให้เนื้อที่เราได้กินบางทีเราอาจจะทำเองหรือมีคนนำมาให้หรือมัสยิดเลี้ยงองค์กรเลี้ยงมูลนิธิอะไรก็แล้วแต่ที่มีการเชือดนำมาทำอาหารนำมาทำเลี้ยงก่อนจะกินอย่าลืมนามของอัลลอฮ์กินแล้วอย่าลืมขอบคุณอัลลอฮ์อย่าลืมขอบคุณผู้ที่ให้กับเรา กล่าวยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนยะซากัลลอฮุค็อยรอนขอบคุณเขาด้วย นะครับมันก็จะรำนึกไปถึงอัลลอฮ์เหมือนกันมีคนมาให้เราบอกยะซากัลลอฮุค็อยรอนก็เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เพราะเราบอกว่าขออัลลอฮ์ตอบแทนท่าน ขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับท่านแสดงว่าเราก็ไม่ลืมอัลลอฮ์เพราะเราบอกขอต่ออัลลอฮ์เนี่ยว่าให้ตอบแทนกับคนคนนั้นด้วย และเช่นเดียวกันครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงวันอาราฟะห์เมื่อวาน วันเชือดก็คือวันนี้และอีก3วัน อายามุตตัชรีกนะครับทั้งหมดก็รวม5วันเนี่ยนบีบอกว่ามันเป็นอีดของเราชาวอิสลาม ยะมุอาราฟะตะ วะยะมุนนะฮรีวะอายามุตตัชรีกีอีดุนาอะฮลัลอิสลามนบีว่าวันอาราฟะห์ วันเชือดกับวันอีดินอัฎฮาก็คือวันที่9วันที่10และอายามุตตัชรีก11 12 13รวมแล้ว5วัน9 10 11 12 13 5วันนี้นบีบอกว่าเป็นอีดุนาอะฮลัลอิสลามมันเป็นอีดของเราชาวอิสลาม เป็นวันรื่นเริงของเราชาวอิสลาม ที่เราจะ ใช้ช่วงเวลาเนี่ยในการรื่นเริงและนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันเป็นอายามุอักลินวะชุรบินวะซิกริลิลลาฮิอัซซะวะญัล อายามุตัชรีกเนี่ย3วันหลังจากวันอีดนบีบอกมันเป็นวันแห่งการกินการดื่มและการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมครับนบีพูดเนี่ยนบีจะไม่ลืม พ่วงไปด้วยว่ามันรำลึกถึงอัลลอฮ์นะ อายามุอักลินวะชุรบินวะซิกริลิลลาฮิอัซซะวะญัลมันเป็นวันแห่งการกินการดื่มนะอายามุตัชรีกเนี่ยวันตากเนื้อเนี่ย11 12 13 ซุลฮิจญะห์เนี่ย และนบีบอกมันก็เป็นวันแห่งการรำลึกถึงอัลลอฮ์เช่นเดียวกัน การกินการดื่มของเราก็จะต้องเป็นไปอยู่ในหลักการศาสนาอย่ากินดื่มที่มันผิดอย่ากินดื่มของที่มันฮารอมกินดื่มแล้วเนี่ยให้เอาการกินดื่มเนี่ยมันจะมีกำลังใช่ไหมครับกินดื่มตรงนี้นะให้ได้มีกำลังวังชาพอเรามีกำลังแล้วเนี่ยให้ไปสู่การต่ออาการภักดีต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่าให้การกินดื่มของเราเนี่ยเป็นการไปฝ่าฝืนไปเนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันอายามุตัชรีก วันที่11 12 13ของซุลฮิจญะห์หลังจากวันอีก3วันเนี่ย ไม่ให้เราถือศีลอด นอกจากศาสนาห้ามที่เราถือศีลอดวันอีดินฟิตรีและอีดินอัฎฮาแล้วเนี่ย ก็ห้ามที่เราจะถือศีลอดในวันที่11 12 13 3วันอายามุตัชรีกด้วย เพราะมันคือวันแห่งการกินการดื่ม ว่าการกินการดื่มมันก็ค้านหรือมันตรงกันข้ามกับการถือศีลอด ฉะนั้นการนบีว่าเป็นวันแห่งการกินการดื่มมันเป็นวันแห่งการถือศีลอดด้วยและก็มีตัวบทที่นบีห้ามว่าไม่ให้ถือศีลอดในวันดังกล่าว ยกเว้นว่าอะไรครับ วันอารอฟะห์สำหรับคนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มีการถือศีลอดในวันอารอฟะห์วันที่9ดุลฮิจญะห์ นะครับในวันดังกล่าวนี้สำหรับคนที่ไม่ไปทำฮัจญ์นะซุนนะห์ให้ถือศีลอดในวันดังกล่าววันที่9ซุลฮิจญะห์หรือวันอาราฟะห์เรียกวันอาราฟะห์เพราะว่าผู้คนนั้นไปวุกูฟนะครับสำหรับคนที่ไปทำฮัจญ์ก็จะไปวุกูฟไปหยุดไปพำนักอยู่ที่อาราฟะห์เป็นสถานที่ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรารวมถึงอายะห์อัลกุรอานที่ได้พูดถึงว่าให้เราได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เรานั้นเป็นบ่าวที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราเป็นบ่าวนั้นที่มีการกินการดื่มมีความสนุกสนานรื่นเริงที่อยู่ในกรอบของศาสนา เป็นการกินการดื่มที่จะทำให้เรามีกำลังวังชาในการตออะห์ในการภักดีต่อพระองค์ ขออย่าให้เราเป็นผู้ที่ใช้สิ่งที่อัลลอฮ์ให้ ทรัพย์สินเงินทองอาหารการกินที่อัลลอฮ์ให้แล้วใช้ไปในการฝ่าฝืนใช้ไปในการที่จะเป็นการเนรคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เรานั้นได้รับความเมตตาได้รับเป็นผู้ที่ได้รับการเตาฟีกความสำเร็จจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการทำอิบาดะห์และในการภักดีต่อพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم انصر إخواننا في غزة وفي سوريا وفي فلسطين وفي كل مكان اللهم انصرهم على عدوك وعلى عدوهم اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم انصر المجاهدين في غزة وفي فلسطين وفي كل مكان اللهم انصرهم على عدوك وعلى عدوهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.